สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะทำเมนูสำหรับคนชอบตับค่ะ นั่นก็คือตับทอดกระเทียมนั่นเอง ตับนุ่มๆนะคะ ปรุงรสทอดกับกระเทียมหอมอร่อยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของตับทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ก็จะมีตับหมู นมสด เกลือป่น น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลก และกระเทียมสับหยาบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ การทำตับทอดกระเทียมนะคะ อันดับแรกเราจะมาหั่นตับกันก่อนนะคะ อันนี้ปอหั่นไว้แล้วบางส่วนนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวจะหั่นให้ดูก็คือ ปอจะหั่นให้มีความหนานะคะ จริงๆก็อยากให้หนาๆหน่อย คือปอชอบให้ตับมันแบบฉ่ำๆอยู่ข้างในนะคะ ก็จะหนาประมาณ1เซนติเมตรนะคะ หั่นไปเลยนะคะจนหมด จริงๆตับเนี่ยควรจะใช้ตับที่สดนะคะ ให้เลือกตับที่มีความเงาสักนิดนึงนะคะ หั่นจนหมดนะคะ แล้วเราก็จะมาหมักนะคะ อันนี้เราจะหมัก2ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรก อันนี้เราจะใช้นมสดในการหมักนะคะ ใส่นมเข้าไปเลย ตัวนมเนี่ยก็จะช่วยให้ตับนะคะมีความนุ่มนะคะ อันนี้เราจะหมักแช่นมไว้เนี่ยประมาณ1ชั่วโมงนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเทนมที่เราหมักตับเนี่ยทิ้งไปนะคะ แล้วเราก็จะหมักกับเครื่องปรุงอีกทีนึง เดี๋ยวนี้เราจะหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราหมักตับทิ้งเอาไว้นะคะ ตัว นมเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เนื่องจากเลือดจากตับเนี่ยจะออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวน้ำนมเนี่ยออกไปนะคะ ตัวนมนี่ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นคาวที่แบบมากับตับนะคะ เราก็เอาออกนะคะ โอเค แล้วก็เอาตับใส่ถ้วยเดิม ทีนี้เราก็จะมาหมักด้วยเครื่องปรุงของเรานะคะ นี่มีปอมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ที่โขลกเอาไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ก็น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตัวเครื่องปรุงนี้เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ จากนี้เราก็จะนำไปทอดกันได้เลยค่ะ ค่ะ เราตั้งกระทะไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทอดตับกัน พอน้ำมันเริ่มร้อน เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปก่อน เพราะว่ากระเทียมเนี่ยจะสุกยาก เพราะตับเนี่ยเราจะผัดเร็วๆ เพื่อให้ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ กระเทียมนี้พอสับไว้แบบหยาบๆนะคะ โอเค ใส่ลงไปเลย รอให้กระเทียมเหลืองหอมสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตับตามลงไป การทำตับทอดกระเทียมนะคะ วิธีนี้ของปอเนี่ยจะใช้น้ำมันไม่เยอะมากนะคะ คล้ายๆกับการผัดนั่นเองนะคะ แต่บางที่เขาจะใช้แบบน้ำมันท่วมได้เหมือนกันนะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ปอจะใส่ตับลงไปผัดเลยนะคะ ตัวนี้ผัดเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่อยากให้สุกมากจนเกินไปนะคะ จนกระทั่งตับแข็งนี้ก็จะไม่อร่อยนะคะ ค่ะพอตับใกล้สุกนะคะ สีของตับจะเปลี่ยนไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทอดโดยที่ใช้น้ำมันเยอะๆนะคะ เป็นทอดน้ำมันท่วมเนี่ยสีของตับก็จะเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้ของปอจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆ เพราะว่าเราทอดแบบใช้น้ำมันน้อยนะคะ พอได้ที่แล้วตับสุกดีแล้วเราปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตับทอดกระเทียมของเราก็ถ้าเกิดใครที่ชอบทานกระเทียมกรอบๆนะคะ ก็สามารถนำกระเทียมเจียวมาโรยเพิ่มได้นะคะ แบบนี้แล้วก็ตกแต่งด้วย ใบผักชีสักนิดนึงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆนะคะ ที่ให้โปรตีนแล้วก็ธาตุเหล็กสูงนะคะ ก็สามารถไปทำตามได้นะคะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ